ၵုတ်ႇဝႆႉၼမ်ဢႃႈ။ ၼႆႉ ၽၵ်းၵုတ်ႇ တေဢဝ်မိူဝ်းၼမ်ႉလၼ်ႈဝႃႈ ၽၵ်းၵုတ်ႇ ၽၵ်းၼၢမ် นี่นะคะ ผักกูด ผักหนามที่พี่สะใภ้ไปเอามา ၼႆႉ ၼၢင်းၶိၼ်ၽူင်းဢဝ်မႃးပၼ်ဝႃႈ။ ပၢႆႉပၢႆး။
မိူဝ်းမႄႈ မိူဝ်းလႄႈၼႃႇ။
ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။
ဢေႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်းၽွင် မိူဝ်းဝၢၼ်ၼႃႇ။
ပၢႆႉ။
မေႃႁၼ်လႄႈ မေႃႁၼ်။
မိူဝ်းၼမ်ႉလၼ်ႈၶိုၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ กลับน้ำลันแล้วนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 9 โมงครึ่งၼႆႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇတီႈဝၢၼ်ႈလူင် တီႈၼႃးၼၢင်းမိူဝ်း။ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงครึ่งนะคะ เราออกจากนานาง 9 โมงครึ่งพอดีเลย ถึงเวลากลับแล้ว มาอยู่แค่ 2 วัน มาอยู่ 2 วันၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႄႇ เด บายบาย ดู บายบาย Say bye bye. <laughs> ของกลับบ้านเบ้อเร่อเลย ผักกูด ผักหนาม แล้วก็อะไร ผักฮี่ ผักกูด ผักหนาม ผักฮี่ว่ะ ဢဝ်မိူဝ်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆႉ။ ตั้งแต่พี่แอนเน่มา สะพานนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ <laughs> มีแต่สะพานอีกที่หนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม ดีกว่าเดิม สะพานอันนี้คือไว้แบบนี้ตั้งแต่นั้นมา ၶူဝ်ႁၢင်ႈလီၼႆဝႃႈ။
ဢၼ်ၼႆႉဢႃႈ သၢင်ႈယူႇ။
ၶူဝ်ႁၢင်ႈလီတႄႉၼႃႇၼႆႉ။ ဢူဝ်ႈ ပဵၼ်ဢဝ်ငၢႆႈၼႃႇ။ ตรงนี้ก็จะสร้างสะพานใหม่นะคะ จะเป็นสะพานสูงๆ เลย เพราะว่าน้ำเคยไหล น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็เอาสะพานไปเยอะมาก นี่ บนนี้จะสวยมาก ၼိူဝ်ၼႆႉႁၢင်ႈလီတႄႉ ၶဝ်တေဢဝ်ႁဵတ်းပွႆးလူႇၶူဝ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းလႂ်ၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ไปไกลๆ ၼႆႉၵူၺ်း။ ဝႃႈလႄႈၵေႃႈ မႃးထိုင်တီႈဝၢၼ်ႈမိူင်းပၢႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေၶိုၼ်းၵႂႃႇႁႃသႅင်ႁိူၼ်း ဝႄႉမိူဝ်းႁႃသႅင်ႁိူၼ်း မိူဝ်းဝႄႉႁႃသႅင်ႁိူၼ်း။ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองปายนะคะ กำลังจะไปหาแสงเฮือน เส้นทางนี้ทุกท่านยังไม่เคยมาเนาะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่หมู่บ้านลึกลับ <laughs> ไม่ใช่ถึงกับว่าหมู่บ้านลึกลับ แต่ว่ามันไม่ต่อ นั่นต่อตั้งนั่นนะ จะพาทุกท่านไปหาแสงเฮือนด้วยนะคะ เพราะว่ามานานางทีไรทุกท่านก็จะถามหาแสงเฮือนว่าทำไมไม่เจอแสงเฮือน จริงๆ แสงเฮือนมาเป็นสะใภ้อยู่ที่ဝၢၼ်ႈႁူဝ်ပၢႆ หมู่บ้านโหปายนะคะ ทำให้เราไม่ได้เจอกัน จะเจอกันก็นานๆ ทีค่ะ โหปายกับนานางก็ไกลกันพอสมควรค่ะ เตอ่อนเมื่อหาแสงเฮิรนแหยันเปิ้ว่าพี่น้องเฮาเขาดังเมืองไทยค่ะเนาะถามมาว่าเมื่อเมื่อไรก็หันแสงเฮิรนแหปอกแนะ ยันนั่นแหละเมื่อในแต่อ่อนพี่น้องเฮาเขามาเย้าค่ะก็น่าว่าจังแต่ย่าแสงเฮิรนแดมฮู้เอา10ก่อมและ10หาไว้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเจอแสงเฮือนไหมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้โทรหากันเลย ช่วงนี้ อยู่ที่นานางจะไม่มีสัญญาณค่ะ อยู่ที่นานางก็เต็มมีเลี้ยงพงขนาดนั้น เส้นทางก็จะเป็นทางดินนะคะ ทางธรรมชาติเลย เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางสภาวะค่ะ
ทางดินทางซ้ายเลย
ตั้งหลินตั้งซ้าย วันโฮไปนะคะว่าขึ้นกุ้งกว่ายก็ถึงยค่ะ ถ้าหากว่าขึ้นเขาขึ้นลานขึ้นชันอันนี้นิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝนใช่ไหม ตรงนี้จะลื่นมาก <laughs> ว่าเป็นข้าวฝนเนี่ยจำจะในแต่เหมือนเด็ดๆค่ะ วันโฮไปถึงแล้วค่ะ
มาอยู่มันมามีเหนือปลายลอยแล้วก็นอกหูปลายอย่างนี้
ใช่ <laughs> แต่ว่าเป็นข้าวฝนปนปิกไว้แค่ไหนเห็น เดี๋ยวถามใครเดี๋ยวหัว จะถามใครดีนะ เราไม่เคยมาด้วย
ႁူဝ်ပၢႆလူင်ဢိူဝ်ႈ။
โฮไปลงอ๋อ
กว่าอะไรขนาด
ၵႂႃႇၸွမ်းသင်ၵဵင်ႇၼႆႉတိၵ်းလႄႈ။
อ๋อ <laughs> ส้มค่ะ
ဢိူဝ်ႈ ယၢင်ႇမီးဝၢၼ်ႈႁူဝ်ပၢႆဢိူဝ်ႈ။
อ๋ออ๋ออ๋อส้มค่ะ <laughs> เขาบอกเป็นบ้านนี้แต่ว่าไม่ใช่ เราต้องไป โหไปนี่จะมีอยู่หลายที่แน่เลย เนาะ
ใช่
ก็เลย
เดี๋ยวไปลำมา
เดี๋ยวต้องบอกอะไร <laughs> เขาบอกว่าไปเรื่อยๆ มีอีก พันลาดว่ากว่าเที่ยงเนี่ยว่าเมื่อกี้ที่ว่าไม่ดีข้างในก็นะว่าใจ เดี๋ยวอะไรกว่าเที่ยง ได้เป็นในวันโหปายเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นในหมู่บ้านโหปายนะคะ เรายังไม่เคยมาทั้งคู่เลย เขาบอกว่าตามมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะ โชว์ให้เราเอง เขาจะชี้ทางให้เราเองสวยนั่นน่ะ มอเตอร์ไซค์เลย อันนี้เป็นวัดนี่เป็นวัดโอปาย เขาอยากมาถึงดิกยองไหนกัน <laughs> เราเคยมาถึงแค่วัดนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยไปอีก อ๋อ เมื่อกี้ขึ้นมาทางนี้อะเราต้องขึ้นมาเนาะ
ใช่
มาถือลูก อันเละๆเละๆไอ้นี่เป็นสล็อกเป็นมันนอนเกียงไงเนี่ยจ้ะ เป็นห้องเห็นเขาไว้เนี่ยว้าว แสงเยี่ยมวู้ the goose the goose goose นี่จะเป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนส่วนมากจะเหมือนกันเลย ห้ามนำห้องเห็นก็เดี๋ยวเหมือนกัน ၼႆႉ တမ်ႈၵႆႁေၸိူဝ်း <laughs> လုၵ်ႉတီႈႁူဝ်ပၢႆမႃး မိူၼ်ဝၢၼ်ႈၵွင်းၶႃႈ ဝၢင်းသိုပ်ႇ ၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ ႁႃႉ ၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ။
ဢဝ်ၼၼ်ႉၸႂ်ႈယဝ်ႉ။
ၶွင်ၼၼ်ႉ။
ၸႂ်ႈၶွင်ၼၼ်ႉ။
ၼႆႉလႄႈ ၼႆႉယဝ်ႉ။
ႁိူၼ်းသုင်ပတူၵ်းႁွင်ႈၼမ်ႉၼႆႉၵူၺ်း။
ၼႆႉယဝ်ႉဝႃႈၼႆ။ มาหาแสงเฮือน แต่ว่าเข้าไปในป่ากับสามี <laughs> ไปในป่าแบบพันไม้โห่เนี่ยว่ะ ไปตัดไม้เพื่อที่จะทำรั้ว မိူဝ်းႁၼ်လုၵ်ႈၶဝ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ <laughs> ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว อันนี้คือบ้านที่แสงเฮือนอยู่นะคะ ၼႆႉပဵၼ်ႁိူၼ်းဢၼ်ၶဝ်ယူႇဝႆႉၼႆႉ။ สรุปคือไม่ได้เจอแสงเฮือน แสงเฮือนไป
ในป่า
ในป่ากับสามี ไปตัดไม้เพื่อที่จะเอามาทำรั้ว သႅင်ႁိူၼ်းၵႂႃႇၽၼ်းမႆႉၼႂ်းႁူၺ်ႈၼႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ်သႅင်ႁိူၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ เสียดายจังเลย อุตส่าห์มาทั้งทีเนาะ โอ้ย กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อย เขากลับเซอร์ไพรส์เราซะงั้นเลย ဢမ်ႇႁၼ်ၼႄႇ။
ပဵၼ်ၼွင်
ဢေႃႈ ပဵၼ် มาแวะไหว้พระที่မူၺ်တေႃႇမိူင်းပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ตอนนี้เราก็มาแวะไหว้พระที่เจดีย์เมืองปายนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ที่นี่มีชื่อว่าเจดีย์เมืองปาย หรือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าหมวยต่อเมืองปายนะคะ จะอยู่ในเขตของน้ำปอง โซน Moe Lashio รัฐฉานเหนือ ประเทศเมียนมาค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ မူၺ်တေႃႇမိူင်းပၢႆ မီးတီႈလႂ်ၼႆ မီးၼႂ်းထုင်ႉၼမ်ႉပွင် တူင်ႇဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆၶႃႈ။ သဵင်ယိမ်ႉၼီလၢႆးလဵဝ်။
သႃႇထု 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 သႃႇထု။
I love you, you love me. We are happy family with a great big hug and a kiss from me to you. When you say you love me too.
Oh, the little cow. ဢွၵ်ႇမႃး 9 မူင်းၶိုင်ႈၼေႃႈ။ 9 မူင်းၶိုင်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ 12 မူင်းပၢႆယဝ်ႉဢႃႈ။ ၵႃႈဝႃႈၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးဝႄႉတီႈႁူဝ်ပၢႆႁႄ မိူင်းပၢႆႁႄ ယဝ်ႉၵေႃႈဝႄႉတီႈၵျွင်းႁႄ။ ဢူဝ်ႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 3 ၸူဝ်ႈမူင်းၵၼ်။ မႃးဝႄႉသိုဝ်ႉမၢၵ်ႇၵဵင်ၼမ်ႉယၢင်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မၢၵ်ႇၵဵင်ၼမ်ႉယၢင်းၼႆႉ ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇ။ မႃးသိုဝ်ႉ ၼိုင်ႈသိပ်း 5000။
ၼိုင်ႈ 4000။
ၼိုင်ႈသိပ်း 4000။ ဢေႃႈ ပေႃးယွၼ်းသဵတ်ႈၵေႃႈ ၸဝ်ႈယွမ်းပၼ်။ ၼႆႉ ႁဝ်းတေပႆႇတၼ်းသဵတ်ႈၵွၼ်ႇ ၸဝ်ႈယွမ်းပၼ်ဢဝ်ဢႃႈ။ ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးဢၼ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။
ဢၼ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ 12,000 ၶႃႈ။
မၢၵ်ႇၵဵင် ပေႃးဝႃႈမၢၵ်ႇၵဵင်ၼမ်ႉယၢင်းၼႆႉ ၸိုဝ်ႈသဵင်လင်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၽႅတ်ႈၵႂႃႇၽႅတ်ႈမႃးၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇဝႄႉသိုဝ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇပႆႇထိုင်ၼမ်ႉယၢင်းၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ် ၼႆႉ ပီႈၶဝ်တွၼ်ႈမိူဝ်းၼႆႉၶႃႈဝႃႈ ၸဝ်ႈလၢၼ်ႉ เขาบอกว่ารู้จักเราด้วย แล้วก็เลยให้ของฝากกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของ ပီႈၶဝ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၽႅတ်ႈၵႂႃႇၽႅတ်ႈမႃး တီႈၼမ်ႉယၢင်းၵေႃႈ မႃးဝႄႉသိုဝ်ႉလႆႈၶႃႈ။ လၢၼ်ႉမီးႁိမ်းတၢင်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ร้านก็จะอยู่ข้างทางเองนะคะ แต่ว่าซุ้มค้า ซุ้มค้าเล็กๆ น่ารักมาก นี่ ขายแตงแล้วก็ อะไรนะ สับปะรดค่ะ ၶၢႆတႅင်ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢၵ်ႇၵဵင်ၼႃႇၶႃႈ တီႈႁိမ်းတၢင်း။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တၢင်း ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းၵႂႃႇ သီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး Moe Lashio ၼႆႉ တေၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ร้านพี่เขานะคะ จะอยู่ใกล้ๆ กับโรงเรียนของบ้านน้ำยาง လၢၼ်ႉပီႈၶဝ်တေယူႇၸမ်ၸမ် တီႈႁိမ်းႁူင်းႁဵၼ်းၼမ်ႉယၢင်းၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ တၢင်ႇၸႂ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းၼမ်ႉယၢင်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ พี่เขาบอกว่าดู YouTube เราด้วย ၶၢႆႁၢင်ႈလၢႆလၢႆၶႃႈ။
ၶၢႆၶဝ်ႈသွႆးၶႃႈ။
ဢေႃႈ ပႃးၶဝ်ႈသွႆးႁေၶႃႈၼေႃႈ။
ၶဝ်ႈသွႆး မီးသေႇယေႇ သဵင် မေႇဢူဝ်း မလႃႇႁဵၼ်း။
ဢေႃႈ မီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ယွၼ်းၶၢႆမၢၵ်ႇမႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ တၢင်းၼႆႉၶၢႆဝႆႉၶႃႈ ဢၼ်ႁႅင်ႈဢၼ်ယူႇ။
ဢေႃႈ ဢူဝ်ႈ မီးထႅင်ႈ ႁဝ်းၵႂႃႇတူၺ်း ၵႂႃႇတူၺ်းတၢင်းၼႂ်းဝႃႈၼႆတႄႉ။ မၢၵ်ႇၵဵင်ဢဝ် 10 မႃးၸႃႉ ဢဝ် 20 ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢေႃႈ นี่แบบแห้งก็มีนะคะ อันนี้ที่พี่เขาให้ของขวัญเรากลับบ้านเนาะ เป็นแบบนี้เลย ပေႃးၸိူင်ႉၼႆ ပေႃးၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၼိုင်ႈထူင်ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။
ၼိုင်ႈထူင် 3000။
ၼိုင်ႈထူင် 3000။ อันนี้ก็จะเป็นถุงละ 3,000 จ๊าดนะคะ แล้วนี่มีขนม ၼႆႉၵေႃႈႁဵတ်းႁင်းၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉ။
ဢေႃႈ ႁဵတ်းႁင်းၵူၺ်းဢေႃႈ။ လၢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၶႃႈ။
ဢူဝ်ႈ
ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈႁဵတ်းႁင်းၵူၺ်းဢေႃႈ။
ก็จะใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วก็ขายแบบนี้เลย ပေႃးပဵၼ်ဢႅပ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ႁၢမ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။
4000 ဢေႃႈ။
4000။ ဢေႃႈ ถ้าเป็นกล่องแบบนี้จะเป็น 4,000 จ๊าดค่ะ
ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ 2000။
ၼႆႉႁၢမ်ႈ 2000။ ဢေႃႈ
မၢၵ်ႇၵႅင်းၼႆႉၵေႃႈ 2000 ၶႃႈ။
ဢေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်မၢၵ်ႇၵႅင်း မၢၵ်ႇ
ဢေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈဢႃႈ။ ပိူၼ်ႈ
ၸႂ်ႈဢေႃႈ။
ၼႃႇဝႃႈ ႁဝ်းမေႃၶႂ်ႈလႆႈၶွင်လၢႆပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။
ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ที่นี่ขายเยอะมาก သူလိူၵ်ႈၵေႃႈႁႃထႅင်ႈ 10။
ဢဝ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ဢၼ်လဵၵ်ႉၼႃႇ ယဝ်ႉၼႃႇ။
ဢၼ်လဵၵ်ႉဢႃႈ။
ဢဝ်မႃးၵိၼ်ၸၢမ်းတူၺ်း။
ဢူဝ်ႈ ၶဝ်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။
ၶႃႈ ဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းထူင်ဝႆႉၼေႃႈ။
ဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းထူင်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၸွင်ႇလိူၵ်ႈပၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးမေႃလိူၵ်ႈမိူၼ်ၵၼ်။ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของเลือกให้ เพราะว่าเราก็เลือกไม่เป็น
ต้องห่มหรือไม่ต้องห่ม
ห่มก็ได้จ้ะ
ค่ะ ในยูทูบเลยครับ
พี่เขาให้ของขวัญเรา เดี๋ยวเราก็ให้ของขวัญพี่เขาบ้างเนาะ อ๋อ ผักกูดค่ะ
ผักกูดค่ะ
တီႈၼႆႈမီးတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။
မီးၶႃႈ။ ဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ၸူမ်းၵိၼ်ၶႃႈ ၸူမ်းၵိၼ်ၶႃႈ ၶူဝ်ႈၵိၼ်ၼေႃႈ ဝၢၼ် ဝၢၼ်ၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။
ဢဝ်ၼႃႈၼၢင်းၶႃႈၼႃႇ ဢဝ်ၼႃႈၼၢင်းမႃးၶႃႈဝႃႈ။
ဢေႃႈ
ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၶႃႈ။
ဢေႃႈ ဢူဝ်ႈ ၸူမ်းၵိၼ်လႆႈၶႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မီးဢဝ်မီးထႅင်ႈ ပဵၼ်ၼင်ႇၶႃႈ။
ၸူမ်းၶႃႈ။
လူဝ်ႇလႆႈပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၼမ်ႉၸႂ်ၵူၼ်းလူဝ်ႇလႆႈၼႆၵေႃႈၼေႃႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ၸႂ်ႈ မီးတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။
ၸူမ်းၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ สาธุค่ะ เหมือนกันค่ะ เราซื้อกลับบ้าน 10 20 ลูกนะ မိူဝ်ႈၵႆႈပိူၼ်ႈဝႃႈ 14 15 16 17 18 19 20 ဢူဝ်ႈ 21 ဢဝ်ၶႃႈ။
သႂ်ႇထႅင်ႈ။
လူဝ်ႇ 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 ဢူဝ်ႈ လႆႈၶႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ။ လူဝ်ႇ လူဝ်ႇ လိူဝ်ပၼ်ၼမ်မႃးၼမ်။
လိူဝ်ပၼ်ၼေႃႈ။
ၸူမ်းၶႃႈ ၸူမ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ တင်းပဵတ်ႈႁႄ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႆႉႁႄ တင်းမူတ်း
12,000 ၶႃႈ။
12,000 ทั้งหมด 12,000 ၸၢတ်ႈ တေႁႂ်ႈသႂ်ႇမိူဝ်းၵမ်းၼႆႉ တေႁႂ်ႈသႂ်ႇမိူဝ်း သႂ်ႇတၢင်းလင်ၵႄႈၼေႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ။ ယေႇ
ၶဝ်မႃးလဵၵ်ႉ ၶဝ်မႃးတႄႉလဵၵ်ႉၵေႃႈၽႅင်။
ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ တိုၵ်ႉႁႃတႄႇၵူၺ်းၶႃႈ။
ဢေႃႈ
ၸူမ်းၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ တၢင်ႇပွၵ်ႈၸင်ႇမႃးဝႄႉထႅင်ႈၶႃႈ။
မႃးဝႄႉႁဝ်းၼႃႇ။
ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးဝႄႉသိုဝ်ႉမၢၵ်ႇၵဵင်ႁႄၵေႃႈ မိူဝ်းၶိုၼ်းၼမ်ႉလၼ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ตอนนี้ก็แวะซื้อสับปะรด แวะซื้อสับปะรด แต่ว่ามาเจอพี่เขาน่ารักมากเลย เราซื้อ 20 ลูก แล้วก็แถมให้อีกตั้งเยอะเลยค่ะ ႁဝ်းမႃးသိုဝ်ႉသႃႇမၢၵ်ႇၵဵင် 20 လုၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၶဝ်ထႅင်ႈပၼ်ၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်လီတႄႉ ပီႈၶဝ်ဝႃႈ ၵဵပ်းယၢင်ႇၵေႃႈ ၵဵပ်းၼႆႉ ၵဵပ်းလႆႈဢႅပ်ႇငိုၼ်း ဢႅပ်ႇငိုၼ်းပီႈၼွင်ႉၼမ်ႉလၼ်ႈႁႄၵေႃႈ ႁႃတၢင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈ တႃႇတေၵပ်းသိုပ်ႇၸဝ်ႈၶွင်မၼ်းၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇဢမ်ႇထၢင်ႇႁႂ်ႈဢိတ်းဝႃႈ ပီႈၶဝ်တေၵဵပ်းဝႆႉပၼ် တင်းမူတ်းတင်းၼႂ်းမၼ်းၵေႃႈ မီးငိုၼ်းယူႇ 300,000 ပၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လႆႈၸႂ်တႄႉတႄႉ ပီႈၶဝ်လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈထႅင်ႈမၢၵ်ႇၵဵင်ပၼ်ႁႄလႄႈ မႃးၸေႃႇၺႃႇပၼ်တႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၶဝ်ၸႂ်လီတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ယွင်ႈယေႃးၼမ်ႉၸႂ်ပီႈၶဝ်တႄႉတႄႉဢေႃႈ။ จริงๆ แล้วไม่ใช่เพราะว่าแถมสับปะรดให้เราก็เลยโฆษณาให้ ไม่ใช่นะคะ พี่เขาเป็นคนดีจริงๆ เพราะว่าได้ยินว่าพี่เขาเก็บกระเป๋าตังค์คนน้ำลัน แล้วก็เก็บไว้ให้ ทำยังไงก็ได้ติดต่อเจ้าของ เพราะว่าทั้งๆ ที่เจ้าของไม่ทราบเลยว่ากระเป๋าตังค์ตกอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้ แล้วพอเจ้าของทราบเขาก็มาลง ก็มาแทบกราบไหว้คนที่เก็บได้ ก็คือพี่เขาที่ขายสับปะรดให้เรานี่เองเนาะ ก็น่าประทับใจมากๆ ค่ะ พี่เขาใจดีจริงๆ <laughs> หมอก็เลย ถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมา သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽႂ်ၽႅတ်ႈၵႂႃႇၽႅတ်ႈမႃးၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းမႃးဝႄႉပၼ်ႁႅင်းပီႈၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေယွၼ်းပေႃးၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ในคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทริปนานาง ไม่ใช่ทริปหรอก <laughs> ไปส่งแม่มา 2 วัน จบแล้ว กลับมาสู่โหมดปกติ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานปกตินะคะ แม่มาอยู่ที่น้ำลัน 11 วันเลย แล้วก็น้องสาวแล้วก็หลานๆ ด้วย อยากกลับบ้าน แทบร้องไห้กันเลยเนาะ แม่เราก็ร้องไห้ด้วย <laughs> เพราะว่าแม่เราไม่เคยจากบ้านมานานขนาดนี้นะคะ เราสองคนก็กว่า <laughs> ลูกเด้ เราสองคนก็กว่าจะได้กลับไปส่งก็นานเลย คิวงานต่อไปนะคะ ที่น้ำลันก็จะเป็นคิวงานပွႆးသၢင်ႇလွင်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပွႆးဢၼ်တေမႃးထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ပွႆးသၢင်ႇလွင်း တီႈၵျွင်းၵၢင် တီႈဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆၶႃႈ။
คือพิเศษที่คือပွႆးသၢင်ႇလွင်းนี่คือเขาไม่ได้จัดทุกปีนะ
อ๋อ
3 ปีละครั้ง
จริงเหรอ
ใช่
พี่แสงบอกว่าพิเศษวัดนี้คือไม่จัดทุกปี ก็จะมีแค่ 3 ปีละครั้งเท่านั้นค่ะ งาน 100 ปีเพิ่งจบไป ต่อมาก็จะมีงานပွႆးသၢင်ႇလွင်း งานเยอะจริงๆ เนาะ น้ำลันเนาะ
ใช่ คืออันนี้ไม่ใช่แค่ 3 ปีนะ น่าจะเป็น 5 ปีแล้วอะ
5 ปีเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามาคือโดน
อ๋อ โควิด
โควิด
ใช่ หลังโควิดทำให้ไม่ได้จัดงานมา 5 ปีแล้ว
ตอนนี้ก็คือจัดงาน
ตอนนี้ก็จัดแบบจะยิ่งใหญ่เลยไหม
น่าจะ
งั้นต้องรอติดตามกันดูเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
งั้นก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความคิดเห็น ขอบคุณสำหรับคำแนะนำต่างๆ นะคะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ บายบาย บายบายพี่แสง ขอบคุณพี่แสงที่ไปส่งแม่ ไปรับแม่ ขอบคุณมากๆ เลย
สวัสดีครับ
สามีแห่งปีอ่ะ
โอ้ ชมเกินแล้วเนาะ
ชมเกิน ไม่เกิน สมแล้ว
พี่อะดีอยู่แล้ว
ตายละ
สุดยอดอยู่แล้ว
ยิ่งชมยิ่งอันนี้ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่ค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย Blow kiss, do blow kiss. เย้ ယေး ယေး ယေး။